สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุขุสุคนพอๆกับซ่องเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง เมนูเฮามื้อนี้พี่น้อง ตำแตงเนาะเขยหล่าตำเรียบร้อย ตำแตงกินข้าวแลงพี่น้อง แล้วก็มีตำแตงเขยหล่าตำเรียบร้อยแล้วก็
สบายดีพี่น้องอันนี้ปิ้งตับไก่
ป้า ปิ้งตับ ไก่พี่น้อง มื้อนี้กินแบบง่ายๆตำแตงปิ้งตับไก่ กินข้าวแลงเนาะ น่าสิกินสี่คนบ่าวมียังบ่ทันมา บางทีเพิ่นก็อาจสิบ่ได้มา
อ้าวผู้นอนก็นอนเลย
อิหยัง
ผู้นอนก็นอนเลยผู้ปิ้งผู้ปิ้งก็ยังปิ้งอยู่
ข้าวยังบ่ได้กินผู้รับผู้สิรับก็สิรับเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยผู้สิรับก็สิรับ
สุกเรียบร้อยพี่น้อง ป้ายเข้าไปกินข้าวนำกันเลยพี่น้องนี่
บ่สุกบ่สุกก็กินพี่น้องเอ้ยผู้สิรับก็สิรับเลย
มันสิบ่ได้กินบ่
เออ
ไปพี่น้อง
ไอ้วันกำลังที่ไปตำแตงให้
อิหยัง
ข้อยกำลังที่ไปตำแตง
แตงซะอีก
แดง
โอ้ยสิตำเพิ่มบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ ยันงัว มาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ที่สิบอกว่า หยุดนี่คือการปล้นเจ๊ดำ
โอ้ยก็ได้ว่าปานนะมันก็
อย่ามาปุ้นเอาอะไรกัน
อย่าไปลูก
มันก็เป็น เกินไป
อืม คนกินข้าวแรงกันเลยเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
เอาจะกินตัวนี้มันสิสละไอ กินตัวนี้
เคยจับไปทางเจ้าดูบันเออบังอยู่พี่น้องเอ้ย
มันจังสละอัว
กินก็เอาลูกเมียลูก
มันจะบ่มันนัว หนา
มันฮ้อน จอกเนี่ย
บินขวมหนาขวมตา
อยากบ่จัก หิวข้าวบ่จัก รถลุงกี่น้อยบ่จักลอย เข้ามานี้
ตำรวจไทยมาจอดกัน
ไปเนาะเข้ามาหาง่วงบ่เลยในใดมามาพี่น้องกินข้าวนำกัน
เขาก็ ข้าวของเขาเนี่ยเหรอ เอาไปดูนะ
ใครก็มาชอบมาง่วง อ๋อ ได้กินอยู่ดอกเอียงเลย
ตาหัวหายแล้วก็ได้มาผมพอยินเห็นเพชรมากันแก
มาได้เพชรคนละหมามันพริกกัน
ซีมา
เออมาแต้มไปเครื่องหมา
เดี๋ยวดู กินอีน้อยก็กินกันนี่ไปกินน้ำไปนะนะนะอีน้อยนะ
มาเพชรปลาซีหมา เฮ้ยลูกสาวเก่งอยู่แล้ว
บ่ได้เก่งหรอก
อ๋อ คือบอกเก่งวะเอาเอาแตงตัวนี้ยังเก่งจ้ะ บ่ได้เก่งดอก ก็เราบอกเก่ง
เลยเพื่อนอีน้อยก็กินตัวนี้ลูกยังมาแฉะ
อืม
หมดแรงฮะการลูกข่อย กินเลยกินเลย ครับ
บ่ได้กินดอก บ่แม่ตับไก่ให้เหยียบ
อืม ตัว
อ้าว
โดนตลอด
เดี๋ยวหามือให้บัดนี้
บ่กิน
มือข่อยก็ข้าวบ้านเขานี่
อย่าเฮ็ดกินดีๆมันจางบ่
กิน
อืม
เนาะปะ
ตามมาแล้วเฮ้ย
มันไปแบบเอาหนึ่ง
จาง
เอามันไปดูนะครับ
มันแล้ว อืมมันจางเนาะ พอมันยังเผ็ด
ลูกมันคือ
อืม
ลูกมันคืออยู่
บ่ลวกกับคุณเนาะ
นี่แม่พี่หายนะ เอามันบ่
ตับไก่ซีพี
เก็บบ่ เก็บบ่
คือสิหิวข้าวแห้งเติบ
หรือว่ากินบางบ่ายกับมึง
ว่าช่างเกิดข้ามเขาเหรอ
นี่ก็ยูเนี่ยเอาเขาก็ขนาด แป้งก็คือกัน
อ่ะ
เอาให้เขาบอกกิน
ได้แล้ว ได้เฮ้ย เฮ้ย
ได้แล้ว
อืม อืม
ไปเอาปลาแหยงมาให้แล้วเนาะ
เฮ้ยเอ็กเฮ้ยเอ็กมันนี่หรอ
อย่างนี้ปะจี
เอายาก่อน
เอาละมันสิ
โอ้ย
เดี๋ยวกิน
เฮ้ยที่นี่อะไรกันเอง
อืม อืมเอาเลยยา
ปิ่งตับแสบพัทยามันบ่เบิด
เธอกินเนี้ยตำแดงมันแซ่บ
จำจางจำ กับเจดำ
แล้วก็บะหมดแล้ว
อ่าเกิดกินแล้วบ่วงตกอาหารเดียว
โอ้ยหมกพริกยังคือเผ็ดแต่เนาะ เกินไป
ก็จีทอกแล้วมาพริกป่น
เผ็ดก็เผ็ดเนาะ
อีเผ็ดฝรั่งเนี่ย
จำมาเดียวกันยังมาสะดุ้งไปเลย
เดี๋ยวเราเอาน้ำปลาใส่นิดหน่อยเราเอาปลาใส่เนาะ คิดว่ามันจาง
เรื่องมันคือเผ็ด
แล้ว แต่มันมันเพชร
อืม ป้าขัวของใหม่เรามาพริก
ขวดแล้วเขาบริตามเขาบดเอาเนาะ
บดอ้าวเบิ่งเลย
อืมบดเอา
พอมัน
มันละเอียดนี่หรอ
อืม
มันพริกบดนาน มันบดแซ่
หอม
คือหอตำ มันบ่หอม
ว้า
โอ้ยปีนี่กะ เอาเราดูใช่มันก็ลายกับเจ้า
ก็กินได้ กินคำได้แล้วแต่ว่ามันจะหัวแข็ง
นอนประดำบ่ เป็นไง
ไม่ได้พาให้ป้าคือมานอนเนาะ เออผมก็นอนน้ำป้า
มันไปนอนเนี่ยน้ำบ้านแหละ
นอนดีแล้ว
ไปรอลงไปบุญ
ภาษา
ลงไปบุญ
ภาษา
เอามากิน
เอาว่าว่าไปหมองเก่าอ่ะ ทำไปบุญเดือนนี้ไปอยู่
อืม
ไปหาไผ มาแม่นยามบุญ มันจะมีคนบ่
ไปหาผู้บ่าวทหารหั่นแหละ
เขาก็ลองไปหา
มีแต่ผู้บ่าวทหารได้ในตูบหน่อย
ดูหน่อยค่ะ
เอาน่ะตะพังคองเฮาลงไปหั่นเด้
อืม แบบนี้ ไปอะไรแม่ค่ะเอ๊ะ ไปเหรอ ไปเหรอ
เจ้าที่ไหนลุง
ลูกเป็นทหาร
ลูกทหารเหรอไอ้ก็เอิญนั่นอยู่บ่
อืม
เออนั่นอยู่แล้ว
เก่ง คือว่ามีแฮงกินน้ำเย็น
น้ำรถขวดหนึ่งบริรู้หายไปนี่ตอนน้ำเขามาเด้อ
บอกพอเจ้าเลย
อ่าพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ยังเหลือแต่ป้ากับหลาน
มันขึ้นยังไง มันคืนมีคอยนอนกับ กับตีนลงเดี๋ยวที่นอน
ให้เอ็นลังเนี่ยเด้อ
โอ้โหย่านได้เมียน
อ่ะเบิ่งแม่สามคำน่ะ
กินกับป้านะ
สามคำน่ะมา
มาลูก
มันเน่าบ่ป้า
อืม
กินลำไยต่อพี่น้อง
ก็
เบิ่งให้เลย ลำไย กินของคาวแล้วก็ต้องกินของหวาน
นั่งลง
น้องกินแตงเหรอ
นั่งกินเต็มก่อน
กินบ่เอียงของหมักหมักเราใหญ่
เบิดหน่วยหนึ่ง สองไม่รู้
เอาไป เอาไป
หน่วยที่สองเนี่ยหลอกว่าไผสิกินก็บ่กิน อือปิ้ง
ไม่เรียบร้อย
ปิ้งตับจักอันก็พากันกินก็บ่เบิด
สี่อัน กินหมดประมาณสองอันบ่
อืม
เดี๋ยวว่าแต่ปิ้งตับ ตำหมักแตงเครื่องหมากยังบ่หมด
<laughs> คันอยู่หน่อยนั่นนี่แหละเนาะ
เออ
กินหยังกะ
โคตรเจ็บ
นั่นแหละจังบ่อยากหาหยัง <laughs> หามาก็มีผู้ได้กิน
มื้ออื่นไปหาหน่อไม้แต่เช้า
ก็ยกขึ้นมากอกกระดำนู้น
กูจุจีมาแกงแต่ว่า
นี่กว่าจะจีก
เอา
ได้
อืมมื้ออื่นสิไปหาหน่อไม้พี่น้องนอนนางขาว เอามันสิได้
โอ๊ยเพื่อหาป้ามาไก่กระสะไปแล้ว อืม
โอ้โหไปมันใหญ่หนาวบ่
หมอตาป่า
เพื่อหาป้ามาไก่สะเบิด
โอ้ยไปหาคุยเอาอยู่นอกพู้นนะ อยู่ในมันบ่มีดอกไก่กิน
อุ้ย มันสิมากได้พลังอยู่ในน้อยอี
อืม
บ่บ่บ่
หยังติดนะปะดำ
มันสิมากในเป็น
แตง
มาอะไรมาเผื่อหามากับไก่ก็กินหมดแล้ว
อืม
กันบอกเอาสุ่มไปงุ่มไว้
โว้ยปานบ่ปานนั้น
แล้วก็คุดลงแรง
ขอให้มันได้หน่อไม้ก่อน เห็นว่าเรื่องแมงจุจี้นี่
บ่ได้ก็มาหาคนแถว มันบ่อึดนะเนาะแถวก่อนนี่
คันเรื่องเงินแมงจุจี้นะมันบ่ยากดอก
ไม่ก็บ่ยากนะเฮ้ย
แกงดำมาถวยเนาะ อืม
โอ้โต
พอได้ นาเฮ้ย
อยากได้มานอนนางคาวมันมาต้มกินกับแจ่ว
ค่อยเลย คนนี้ก็มาตุ๊บคน
อะไร อะไร จำน้ำไม่อะไรเหรอที่นี่นะคลิป
อิหยัง
คะแนนแม่ได้คะแนนไหนสิ
จำมางาม ไปเป็นคนตัดสี
ลาแล้วพี่น้องขอบใจทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องสองเทื่อละพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
ไปแดงน้ำไปยังเนาะ